ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการแก้ชุด After Party คุณต้องชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ณ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับคุณวุ้นจากช่อง Mallika Thaidress ช่องที่ให้สาระความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตัดเย็บแฟชั่นและบุคลิกภาพ วันนี้มีลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะคะทำการแก้ชุด ชุดเนี่ยมันใหญ่เกินไป แต่เป็นชุด After Party ที่จะต้องใส่ในวันงานแต่งงานของเพื่อน แต่ชุดเนี้ยมันมีความยากตรงที่ว่านอกจากเอาชุดด้านในเข้าเนี่ย ชุดด้านในข้างหลังเป็นสม็อก การมีเสื้อผ้าแล้วข้างหลังเป็นสม็อกเนี่ยมันจะทำให้เสื้อเนี่ยไม่คงตัว มันสามารถเลื่อนได้นะคะ แล้วทรงมันจะไม่ไม่ค่อยสวยหรืออยู่ตัวเท่าไหร่ แต่ข้อดีของการมีสม็อกด้านหลังเนี่ยคือเสื้อมันจะยืดหดได้ แต่การที่เสื้อยืดหดได้มันเลยทำให้เสื้อเนี่ยไม่คงรูปไม่คงตัว เวลาที่ใส่ไปบางครั้งอาจจะเอียงหรือเบี้ยวได้นะคะ แต่ข้อดีของมันบอกแล้วว่ามันยืดได้มันใส่สบายนะคะ และชุดตัวนี้ยังมีการเอาเข้าที่ด้านข้าง ซึ่งมีซิปข้างด้วยเอาเข้ายากมากนะคะ การแก้ชุดจะต้องมีจุด แต่ละจุดในการแก้ชุดเช่นจุดอกจุดเอวจุดสะโพก เมื่ออกเอวสะโพกแล้วเราต้องเย็บต่อกันให้เป็นเส้นเดียวกันแล้วก็โค้งสวยงามนะคะ แล้วก็มีการแก้ชุดด้านนอก ชุดด้านนอกนี้ปกตินี้ถ้าช่างทั่วไปเนี่ยช่างคนไหนเอากลางหลังเข้านะคะ อยากจะแนะนำว่าการแก้ชุดที่มีกลางหลังเข้าเนี่ยมันจะทำให้ชุดเนี่ยเอียงนะคะ จากเส้นด้านข้างตรงนี้ถ้าเอาด้านหลังเข้าเส้นด้านข้างนี้มันจะเอียงไปทางข้างหลัง ซึ่งมันจะทำให้เสื้อผ้าไม่สวยและเสียทรง สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้ลูกค้ามาแก้ชุดเนาะแล้วก็เดี๋ยวคุณวุ้นจะอธิบายว่าเวลาที่แก้เนี่ยมันต้องวัดตรงไหนบ้างนะคะลูกค้า เอวยี่สิบสามแต่ทีนี้มันหน้าอกมันใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันหลวมไป การที่จะเย็บชุดอะค่ะจริงๆแล้วเราไม่อยากให้มีอย่างเงี้ยเรียกว่าสม็อกด้านหลัง เราไม่อยากให้ใส่เสื้อผ้าที่มีสม็อกด้านหลัง เพราะว่ามันจะทำให้เสื้อไม่ไม่คงตัว เวลาที่เราใส่มันจะเลื่อนมันจะย้วยหน้าย้วยหลังได้นะคะแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดมีสม็อกด้านหลังเราก็ต้องดึงด้านข้างเนี่ยให้มันเต็มนิดนึงนะคะ เวลาที่เราแก้เนี่ยเราไม่ได้แก้แบบเย็บยาวปืดอย่างเงี้ยลงมาเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่การเย็บผ้าจากหน้าอกผ่านเอวแล้วผ่านสะโพกมาเลย โดยไม่มีจุด mark ว่าจุดอกเอวสะโพกอยู่ตรงไหน เป็นสิ่งที่ผิดนะคะในการแก้ชุดหรือว่าเย็บผ้าเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูเส้นอกนะคะ เส้นอกเวลาที่เราแก้เนี่ยเราก็ต้องแก้ข้างบนตรงนี้ออกมาเลย แล้วก็เย็บซับในด้านในด้วย ไม่ได้แค่เย็บ ข้างนอกอย่างเดียวแล้วข้างในไม่เย็บ อ่ะตัวนี้ หน้าอกแก้สามเซนเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูที่เส้นเอว เส้นเอวคือเส้นที่คอดที่สุดของร่างกายของเรานะคะ เราก็กัดหมุด นะคะ เส้นเอวอยู่ตรงนี้ นะคะ เราก็ต้องวัดว่า เส้นเอวเอาเข้าเท่าไหร่ เส้นเอวเอาเข้าสี่เซน ก่อนที่จะเอวเข้าสี่เซน เราต้องวัดระยะว่าจากเส้นด้านบนนี้ เส้นหน้าอกจนถึงเส้นเอว กี่เซนนะคะ อันนี้เราวัดได้หกนิ้วแล้วกันนะคะ จากลำตัวข้างบนยาวลงมาหกนิ้ว การวัดช่วงความยาวของลำตัวค่อนข้างสำคัญนะคะ ถ้าเราไม่วัดช่วงลำตัวสำคัญเนี่ย มันจะทำให้เราไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นช่วงลำตัวและตรงไหนเป็นช่วงเอวและสะโพกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนี่เวลาที่เราเย็บเราจะเย็บจากอกมาถึงเอว จากเอวมาถึงสะโพก เย็บให้เป็นเส้นเดียวกัน เวลาที่แก้ชุดนะคะ เหตุผลที่เราแก้ข้างหลังเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาข้างหลังเข้า เส้นข้างที่อยู่ตรงนี้ มันจะขยับมาตรงนี้หมดเลย เท่ากับเสื้อนี้เอียงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเอาเข้าประมาณนี้ ข้างหลังเอาเข้าไม่ได้ ถ้าเอาเข้าปุ๊บจากเส้นนี้เอียงมาถึงข้างหลังเลย มันก็จะผิดสเกล นะคะ เท่ากับว่าเราต้องแก้ ตัวด้านข้าง ต้องเลาะตรงนี้ออกมาแล้วก็เย็บใหม่หมดเลย เย็บอันนี้ใส่เข้าไป แล้วเย็บกระดุมล็อกใหม่ เส้นนี้เปลี่ยนมา เวลาที่เย็บก็เย็บยาวทั้งเส้นเลย ชุด After Party ชุดนี้มีสม็อกที่ด้านหลังนะคะ การที่เสื้อผ้ามีสม็อกเนี่ยเราไม่อยากให้ใส่นะคะ เพราะว่าการที่มีสม็อกจะทำให้ทรงของเสื้อผ้าไม่คงตัว เมื่อเสื้อผ้าไม่คงตัวแล้วเนี่ย มันอาจจะเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาได้ แปลว่ามันสามารถใส่ได้หลายไซส์ นั่นแปลว่าสม็อกเนี่ยมันดีกับแม่ค้า เพราะเสื้อผ้ามันใส่ได้หลายไซส์แต่สม็อกไม่ได้ดีต่อคนใส่ เพราะเสื้อผ้าไม่เป็นทรง การแก้ชุดเราจำเป็นต้องรู้จุดอกเอวสะโพก แล้วทำการเย็บต่อกันโดยให้ไม่มีรอยต่อนะคะ แต่ถ้าเราเย็บจากอกลงมาสะโพกเลย มันเสื้อผ้าจะไม่เป็นทรง มันต้องเย็บผ่านจุดต่างๆของร่างกายไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อทำการแก้แล้วนะคะเราจะมาแก้ด้านนอกนะคะ ตัวเสื้อผ้าด้านนอกนะคะ มันคือผ้าแก้ว ผ้าที่เป็นลายโป่งอยู่ข้างนอกนะคะ มันจะมีผ้าแก้วกับผ้าออร์แกนดี้ ผ้าแก้วเนี่ยมันจะเงากว่า ผ้าออร์แกนดี้จะใช้ทำเกี่ยวกับชุดแต่งงานมากกว่า เพราะว่ามันไม่เงา มันไม่ shining เท่านะคะ แล้วมันก็จะสวยงามเหมือนกัน แล้วชุดนี้นะคะมีกระดุมกระด้วย กระอะไร กระดุมกระมาจากกระดองเต่านะคะ หมายความว่าเราเอากระดองเต่ามาทำเป็นกระดุมนะคะ ซึ่งการทำกระดุมเนี่ยมันมีหลายอุปกรณ์มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดองเต่า หรือว่าจะเป็นพวกบวกหอยกะลามะพร้าวนะคะ สมัยก่อนเราจะทำแบบนี้ แต่การทำกระดุมจากกระดองเต่าเนี่ยมันจะเกิดความเงาความชายนิ่งและความสวยในตัวกระดุมด้วย การแก้เสื้อผ้านะคะ ห้ามยุ่งกับเส้นกลางหน้าและกลางหลังนะคะ เส้นกลางหน้าและกลางหลัง ถ้าเส้นสมมาตรนี้เปลี่ยนไปชุดทั้งชุดจะเอียงและเสียทรงไปหมด ถ้ามีการตัดผ้าออกไปแล้วเราไม่สามารถที่จะแก้คืนให้ได้ เพราะผ้ามันตัดไปแล้วผ้ามันงอกออกมาใหม่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตัดผ้าแล้วคือเสียแล้วเสียเลยค่ะ คุณวุ้นยังมีช่องทางในการติดตามผลงาน ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Instagram ที วี Line และ Line แอด Mallika Thaidress Twitter Mallika House แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หก สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า แล้วยังมีช่องทางใหม่ในการติดตามผลงานนะคะ คือ TikTok search ได้เลยค่ะ Mallika Thaidress ก่อนจะจากกันไปคุณวุ้นอยากอวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการแต่งตัวเพื่อออกไปพบประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิต รู้ลึกรู้จริงเรื่องเสื้อผ้า Mallika Thaidress วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บาย